ใครทำทอฟฟี่เค้กแล้วเจอปัญหานี้อยู่บ้างคะไม่ว่าจะเป็นเค้กหดเข้ามาเยอะหรืออยากทำให้หน้ากรอบ จากการที่เค้กหดเข้ามาเยอะแบบนี้นะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยมีการรองกระดาษที่สูงเกินไปจากขอบเค้กค่ะ วิธีแก้ก็คือให้นำกระดาษเนี่ยออกไปเลยนะคะ แล้วก็ทาไขมันบางๆที่ข้างพิมพ์ก็พอลองไปปรับใช้แล้วนะคะ ก็บอกว่าดีขึ้นมากเลย แล้วก็ส่งผลลัพธ์มาให้ดูด้วย แต่ถ้าใครนะคะที่อยากทำให้หน้ากรอบแล้วก็หอมอร่อยต้องฟังเคล็ดลับนี้ค่ะ นี้ค่ะจะทำให้ทุกคนได้หน้าทอฟฟี่เค้กที่กรอบนานขึ้นนะคะ ที่สำคัญมีความหอมคาราเมลเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ก่อนจะไปเปลี่ยนอะไรนะคะ อยากให้ทุกคนกวนส่วนผสมตรงนี้ค่ะ ให้เดือดเกิน 90-95 องศาเซลเซียส เคล็ดลับที่เชฟมดจะมาแชร์คือให้ทุกคนนะคะ เปลี่ยนน้ำตาลนะคะ เปลี่ยนมาใช้น้ำตาลไอซิ่งแทนในอัตราส่วนของน้ำตาลทราย เพราะในน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยมีส่วนผสมของแป้งข้าวโพดผสมอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็ใช้กลูโคสผงค่ะ 5-10% ของน้ำตาลไอซิ่ง แล้วเมื่อส่วนผสมเหล่านี้นะคะ โดนความร้อนในเตาเป็นระยะเวลาหนึ่งเนี่ย ก็จะทำให้หน้าขนมกรอบนานด้วย เทคนิคนี้นะคะ บอกเลยไม่ว่าคุณจะใช้สูตรไหนที่ดีอยู่แล้วนะคะ แค่ลองเปลี่ยนจากน้ำตาลทรายมาใช้น้ำตาลไอซิ่งดู แล้วก็ลดสัดส่วนของน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ใช้กลูโคสผงนะคะ แทนจะทำให้โครงสร้างของขนมกรอบแล้วก็ผสานกันได้ดีด้วย
และนี่ก็คือผลลัพธ์ของนักเรียนในคอร์สนี้นะคะ บอกเลยว่าหลาย ๆ คนเข้าไปเรียนเนี่ยเรารู้สึกประทับใจมากบางอย่างเนี่ยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน บางอย่างเพิ่งเคยได้ยินนะคะ แล้วก็หลาย ๆ คนเอาไปปรับใช้แล้วค่ะ แล้วก็เกิดผลลัพธ์ที่ดี บอกเลยว่ารอบนี้นะคะ เปิดให้ลงทะเบียนนะคะ เป็นรอบสุดท้ายที่คุณจะได้รับหนังสือฟรีมูลค่า 690 บาทค่ะ จากปกติราคาเต็มของคอร์สนี้ 2,490 บาท แต่ถ้าใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ สามารถลงทะเบียนเรียนได้เพียง 1,250 บาท และได้รับหนังสือมูลค่า 690 บาท ฟรีไปด้วยค่ะ ใครนะคะสนใจก็สามารถทักไปได้ที่ Line แอดเชฟมดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย หรือพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ว่าสนใจนะคะ แอดมินจะติดต่อคุณกลับไปค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าทุกเคล็ดลับที่เอามาแชร์ในคอร์สเกิดจากประสบการณ์ที่มั่นใจเลยว่า ไม่ว่าวันนี้คุณจะหาที่ไหนนะคะ เชฟมดกล้าการันตีว่าทุกคนจะร้องว้าวค่ะ แล้วไปเจอกันในคอร์สนะคะ คุ้มค่าแน่นอนค่ะ